สวัสดีค่ะ สวัสดีร้านตั๊กกี้ผ้ายืดชั่งกิโลค่ะทุกคน มาค่ะวันนี้มาดึกหน่อยนะคะ มาพาทุกคนดูผ้าไหมอิตาลีนะคะ ขนาด 3 หลาขึ้นไปนะ หน้าผ้า 60 ค่ะ อันนี้จะเป็นลายแบบ ลายเหมาะสำหรับทำเสื้อทำชุดทำกางเกงได้นะคะ รุ่นนี้ชั่งกิโลเลย เหมาะสำหรับทำเสื้อได้ชุดได้นะคะ ตามถนัดเลยสำหรับท่านใดที่มองหาผ้ายืดอยู่นะคะ ได้ผ้าธรรมดาเอาไปทำเสื้อทำกางเกง มาค่ะ มาดูผ้าสวยๆกัน ชิ้นใหญ่ อันนี้เป็นผ้าไหมอิตาลีนะคะ มืดนิดนึง เรามามืดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอย้ายมุมกล้อง เพราะว่ามันมืด โอเค มาฝั่งนี้ดูผ้าสวยๆกัน มามืดนิดนึงนะคะ เสียงดังเยอะไม่ได้ เดี๋ยวไม่มีคลิปให้ทุกคนดูผ้าสวยๆกันนะ อันนี้ไหมอิตาลีนะคะ ชิ้นขนาด 3 หลา 3 หลาหน้าผ้าอยู่ที่ 60 1 กิโล 6 ถึง 7 หลานะคะ ด้านนู้นจะเป็นไหมอิตาลี วันนี้ก็ไปเอาผ้าที่โรงงานมาเป็นลายช้างนะคะ เดี๋ยวลายช้างได้มาไม่เยอะ ได้มาไม่เยอะนะคะ นี่ชิ้น 3 หลานะคะ รุ่นนี้ อันนี้ก็สวย ให้ดูลายนี่ ชิ้นใหญ่มาก ทำเสื้อทำชุดได้ทุกคนสำหรับท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาที่หน้าเพจร้านตั๊กกี้ผ้ายืดชั่งกิโลได้ หรือโทรมาที่ 0860745565 ได้นะคะ มานี่อันนี้เป็นลายแบบ เป็นลายไทยลายศิลป์หรือเปล่าค่ะ อันนี้เป็นสีน้ำตาล น้ำตาลดอกไม้เข้ม แล้วก็มีเป็นลายนี้ เดี๋ยวจะให้ดูทุกลายนะเดี๋ยวยืดเยื้อไป อันนี้จะเป็นลายนี้ก็สวยนะคะ ลายนี้ก็สวยเอาไปทำชุดก็ได้สวยมาก ชิ้น 3 หลานะคะ ชิ้นใหญ่ เราจะกรีด 3 เมตรนะคะ เราจะไม่ได้เกินนี้นะ บางทีลูกค้าเอาไปทำชุด มันจะได้แบบทำพอดีพอดีค่ะ วันนี้มาคลิปดึกหน่อย ส่งงานระบบหน่อยค่ะ ไม่มีเวลาไม่ว่างเลย ลายเขียว แล้วก็จุดไอ้ลายดอกไม้นะคะ อันนี้ดอกไม้ไหมอิตาลีนะ เนื้อมันจะเย็นๆนะคะ เนื้อมันจะเย็นๆ มีความพลิ้วและทิ้งตัว พวกผ้าพวกนี้จะไม่ยับเท่าไหร่ ลายดอกไม้นะคะ ดอกไม้สีนี้จะมีสองสี ถ้าลายนี้จะมีสองสีนะ มีฟ้ากับสีกรมนะคะ กรมชมพูค่ะ ฟ้ากับกรมชมพู รุ่นนี้ชั่งกิโลเหมือนกัน 1 กิโล 170 นะคะ 1 กิโล 67 หลา หน้าผ้า 60 เราจะแบ่ง 3 หลาอย่างนี้นะคะ มันจะอยู่ที่ 1 กิโลนิดๆ จะได้สองชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นลายนี้ อันนี้ก็มาใหม่ นี่ ลายฮาวาย ผ้าตัวนี้จะออกเด้งๆหน่อย จะยืดๆเด้งๆหน่อยค่ะ ตัวนี้เป็นผ้ายืด ข้างหลังเป็นไหม ไหมอิตาลี ลายจุดลายริ้ว ถ้ามีเวลาแล้วก็จะมาพับให้ทุกคนดู ได้ดูแน่นอนค่ะ ได้ดูผ้าสวยๆแน่นอน นี่ ชิ้น 3 หลา หน้าผ้า 60 อันนี้ชิ้นใหญ่ ทำเสื้อคอกระเช้าได้นะ เอาไปทำเป็นชุดกระโปรง หรือชุดเซ็ตเสื้อเซ็ตกางเกง ส่วนมากลูกค้าจะไปทำเสื้อผ้านะคะ เอาไปทำเสื้อผ้า ประมาณนี้ มีแต่สวยๆค่ะ แล้วก็ลายนี้ ลายส้ม ส้มเหลือง อันนี้ก็สวยนะคะ ใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ หน้าเพจร้านตั๊กกี้ผ้ายืดชั่งกิโล หรือโทร 0860745565 ได้ อันนี้เขียว เขียวดอกส้ม สีสด เอาไปทำชุดนอนก็สวย มันจะมีความเย็นๆนะคะ ทำชุดนอนได้ ผ้าพวกนี้ ไหมอิตาลีทำชุดนอนกำลังดีเลย ทำเป็นชุดกระโปรงอะค่ะ อันนี้ก็สวย เดี๋ยวให้ดูสี มีสีไหนอีก สีฟ้าอีกสีหนึ่งอะ สีฟ้าดอกไม้ เดี๋ยวพรุ่งนี้พับต่อ งานเยอะมากค่ะ งานเข้ามาเยอะมาก อันนี้ฟ้านะคะ ฟ้าดอกไม้เล็กมีสองสีรุ่นเนี้ย มีสีกรมที่ไปเมื่อกี้ สีกรมกับสีฟ้า นี่ ชิ้นใหญ่เหมือนกันชิ้น3หลาเหมือนกันค่ะ มันจะเป็นผ้าชิ้นใหญ่แหละเราเอามาแบ่งให้มันได้3หลาพอดี ลูกค้าจะได้แบบคะลายไปอย่างเงี้ยค่ะ จะได้แบบว่าคะลายเอาไปทำชุดอย่างเงี้ยได้ นี่ ก็จะพับประมาณนี้นะคะ จะไป